สวัสดีชาวมีนค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ สิบ กรกฎาคมนะคะ คุณได้ Emperor นะคะ ส่วนเขาได้ เก้า ถ้วย วันนี้ไพ่ดีมากค่ะ การงานดีมั่นคงประสบความสำเร็จนะคะทำการค้าขายก็ดีนะคะเรื่องราวของความสัมพันธ์เนี่ยสามารถที่จะปรับความเข้าใจกันได้สำหรับคู่ไหนที่มีปัญหา ถ้าไม่ได้มีปัญหาอะไรเป็นความสัมพันธ์ที่ดีมากๆ มีโอกาสได้พูดคุยถึงเรื่องของ commitment ที่มากขึ้นนะคะ แฟนคุณได้เก้าถ้วย ประสบความสำเร็จ ได้โชคลาภ มีความสุขมากๆทุกด้านเลยนะคะ เรื่องความรักก็ happy Passion Let go คู่ไหนมีปัญหากันอย่างที่บอกปรับความเข้าใจให้อภัยซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็กลับมารักกัน ดูดดื่มเหมือนเดิมนะคะ มี passion เหมือนเดิม คนโสดสนิทนะคะ มีโอกาสจะได้เจอกับคนเจ้าเสน่ห์นะคะ ตัวคุณเองเนี่ยภูมิฐานพร้อมที่จะมีความรักความสัมพันธ์แบบมั่นคง ยังไงก็ลองเปิดโอกาสดูนะคะ มีโอกาสเหมือนกันที่จะเป็นคนเก่าๆที่วนกลับมาด้วยนะ